ครับ
ได้80นี่ล่ะ
80
ตัวเดียว
ฝันว่าจังไดคือได้80บอกผมฝันให้ฟังมั้ง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปตามเลขเจ๊หอยเด้อครับผมเจ๊หอยไปอยู่บ้านอ้อเนี่ย สวัสดีครับ เจ๊หอย เจ๊หอยอยู่พอดีเลยครับผมเจ๊หอยสวัสดีครับ เจ๊หอยสวัสดีครับ เป็นตาแสบแต่เจ๊หอย โอ้ FC สุภูสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้เจ๊หอยได้เมนูหยังครับมื้อนี้
เมนูขนมยาว
ขนมยาวปาด นี่ครับขนมยาวร้านเจ๊หอย ร้านเจ๊หอยเด้อ FC แฟนช่อง ถุงจะบาทแล้วครับนี่
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทพร้อมข้าวปุ้น นี่ครับร้านเจ๊หอย เจ๊งวดนี้ฝันแน่หรอบ่ครับ
ได้80นี่ล่ะ
80
ตัวเดียว
ฝันว่าจังไดคือได้80บอกผมฝันให้ฟังมั้ง
ก็เห็นโตมันเลยนั่นล่ะ
เห็นตัวเลย
เออเห็น80เลย
ฝันลักษณะแบบใดคือเห็น80บอกให้ FC ฟังแน่ FC ถาม
วันมือวันพระนั่นล่ะ
ครับวันพระที่ผ่านมานี่
วันบ้าวันหนึ่ง
ฝันจะได ฝันว่าจังไดบอกฟังแน่ FC เขาถ่ายอยู่
ฝันว่าเห็นโตมันเพิ่นว่า อัน8 80อยู่ศูนย์ก็สิอยู่เพิ่นว่า
0880
เออแค่นั้นล่ะเพิ่น้ว่าเบิ่งคนที่ลูก
โอ ไป โอ้อีหลีแล้วนะเจ๊หอยคนมีเส้นเด้อครับเนี่ยตาม FC ท่านผู้ชม มันสิมาดีของเจ๊อีหลีบ่นี่เอาสาธุสาธุแม่นๆเด้องวดนี้ FC
คันเว้าเพิ่นยังว่าคันเว้าปั๊บเขานี่มันสิคนที่ลูกขึ้นทันทีได้คันเว้าเรื่อง
คัน เขาเว้าเรื่องเลข
เออ
ตัวนี้
ฮะ
คันเลขตัวนี้เนี่ยมี
เออวังนึงนี่นะฉันว่าเขาก็บอกอยู่ว่าซื้อ70จากของบ่มักนำมาแต่10 10นั่นแล้ว
โอ้
เรียกเขาว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคือกันเนาะแต่ว่าเจ้าของว่าหนึ่งคักๆแน่ๆละ
ครับ แต่มันมาเป็นเจ็ด
ล่างยังสิถูก ฮะ
มาเป็นเจ็ด
เออมันมาเป็นเจ็ดยังว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคือกันเลยเนาะ
โอ้
70วังหนึ่ง
แต่งวันนี้เจ๊หอยก็ได้มาแล้วล่ะเนาะ
เด็กตัวเดียวน่ะ
เดี๋ยวตัวไหนอีกทีนึงมั้ง
เด็กเจ็ดโอ้อันใด80นั่นล่ะ
ได้ 80โอ้ตรงหลายสำนักได้เจ๊ตรงหลายสำนักวันนี้
เด้
ครับ80นี่ตรงหลายสำนัก
เห็นตัวเดียวนั่นล่ะ
เอ้า มันเป็นเลขความฝัน
80เลขความฝันแต่บ่ได้ท่านได้ไปพุ่น
ท่านได้ไปแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนมันห่างอันล่มมันตีล่มหูหมดไปบ่ได้เลย
โอ
เพราะว่ามันหักหมดแล้วนั่นบ่ได้ท่านได้ไปเก็บซ้ำ
้ โค้งยังนี่หุ่มไว้มาแล้ว
ข้องหักหมดเลยเออ
อ๋อ อ้าวบูรณะตอน
อันแต่ว่าอันเขาให้มาละละ10,000แต่บ่ทันมีทุนเฮ็ดต่อแหม
อ๋อ FC เพิ่นมีคนมาให้ซอยแล้ว
เออซอยแล้ว10,000แต่ว่าเฮ็ดต่อไปมันเฮ็ดบ่ได้ก็เพราะว่ามันหมื่นเดียวเนาะ
อ้าวลองบอกเมืองนี่ผู้ใดค่าอยากสิมาโฮมสะอันเฮ็ดอันนี้
เอออยากมา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คำสั่งกับมาเนี่ย
มาเบอร์โทรเบอร์ใดล่ะ
มา บ่ฮู้
เอาเบอร์เจบ่มีติ
บ่
เอา
ก็ได้นั่นแต่บ่เสียน่ะมันหักลงหมดละ
ถ้า FC ผู้ใดเคยได้โชคกับแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนซื้อหยังก็ครับแม่ตะเคียน
เออ แม่ตะเคียนอัน ก็อยู่นี่กับ อันแม่ ยังก็
หลายซื้อเนาะจำด้วยนะครับ
เออหลายซื้อจำบ่ได้
ก็ FC ผู้ใดที่อยาก
หลวงพ่อนาคราช
ตอนนี้อันโครงสร้างโครงหลังคาที่มุงเพิ่นนี่หักมาแล้ว
หักหมดแล้ว หักหมดแล้ว
เป็นโครงเหล็กบ่เจ
โครงเหล็ก มันหักลงแต่ว่าพวกเพิ่นถือเลขวันนึงนี่เพิ่นเอามาให้แล้ว10,000
อ๋อผู้เพิ่นมีโชคงวดวันนึงนี่
เออเพิ่นมีโศกลงหมดมันบ่คนจริงอยู่
เอามาให้เจ๊หอยไว้แล้วเป็นสะพานบุญให้สร้างให้แปลงเฮ็ดหม่องอยู่ให้เพิ่น
เออก็เลยว่าสิหาอีกจักหน่อยมันบ่ทันได้แหม
อ๋อ
พอได้ มาเฮ็ด
เฮ็ดเจ้าได้สิได้เบอร์โทรเจ๊หอยเนาะบัดทีนี้ค่า FC เพิ่นอันนี้ ค่า FC เพิ่นโทรมาค่าเพิ่นอยากสิโฮมบุญโฮมหยังมันจะได้ติดต่อกันถูก
พอได้จัก
บ่ต้องมาผ่านแอดมินเด้อครับเด้อให้ผ่านเจ๊หอยไปเลยครับเพราะว่าเรื่องหมู่นี้ให้แอดมิน
เว้ยเบอร์โทรตัวไหนเดี๋ยว
เด้อครับ FC แฟนช่องท่านใดที่อยากสิร่วมนะครับเฮ็ดหลังคาให้กับแม่ตะเคียนที่อยู่บ้านทลาดนะครับเจ๊หอยสิเป็นสะพานบุญให้เด้อนี่ครับนี่เบอร์โทรนะครับเรื่องเล่าต่างๆก็ค่อยมาถามเจ๊หอยเอานะครับเรื่องการโอนแบบใดแบบใดก็ค่อยผ่านเจ๊หอยเอาครับเดี๋ยวเจ๊หอยใส่เบอร์โทรไปนะครับรวมเป็นสะพานบุญเนาะเจ๊เนาะนะครับสร้างหม่องพักหม่องเซาให้แม่ตะเคียนครับ
แม่น เดี๋ยวเอาเบอร์โทร
เอาเด้อครับ FC ครับ FC สายบุญนะครับผมตอนใดเคยมีโชคกับเจ๊หอยก็สิฮู้อยู่ดอกครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊หอย
ศูนย์อย่างละล่ะ
ใช่ 085
085
634
634 6995 6995
6995อ้าวนี่เด้อ FC ครับผมผู้ใดแคปหน้าจอได้ก็แคปเลยเด้อครับนี่ ครับผู้ใดแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อครับนี่ครับ แคปหน้าจอได้แคป นี่เด้อนี่เด้อแคปหน้าจอเอามันคือบ่ชัด
ชื่อว่าแคปเห็นแคป
ชัดแล้วชัดแล้วนี่ครับ
เออแคปนั้น
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนี่เบอร์โทรเจหอยครับท่านผู้ชม FC นี่ครับเจซีเส้นยังครับตอนนี้มีทุนอยู่แล้ว10,000วันเถอะ
เออมีทุนอยู่แล้ว10,000
ครับแต่อยากสิเฮ็ดหลังคาให้แม่ตะเคียนเฮา
เออแม่ตะเคียนเฮา
สิเฮ็ดเป็นหลังคาถาวรหรือว่าเฮ็ดเป็นแบบจังไดครับเจครับ
คันมีเงินก็เฮ็ดทาง
คันมีเงินก็เฮ็ดเป็นแบบถาวรเป็นหูปเป็นทางเลย
เออเป็นหูเป็นทางเลยอย่างนั้นล่ะ
เอา FC
พ่อเพิ่นได้อยู่ไหมสงสารเพิ่นไหม
ครับสำหรับ FC สายบุญที่ใดเคยมีโชคกับเจหอยแล้วก็แม่ตะเคียนที่อยู่บ้านทลาดกะ
เออ
โทรมาเบอร์นี้แหละครับเนาะโทรมาเบอร์เจหอยเดี๋ยวเจหอยประสานงานเองเนาะเรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องจังใดจังใดสายบุญ
แม่น
ครับค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเรื่อง
อยากเฮ็ดอยู่
ครับเฮ็ดสร้างให้
ลมหมดละ
เอ้าคือเป็นจังซั่นแม็กกี้คือเป็นหยังเนาะบัดนี้
เป็นจังซั่นเขาบ่อยากให้ถามบ่อยากให้แม่บอก
โอ้ FC มึงครับคือจังของเขานี่ครับแม็กกี้ แม่กี้ตัวใดตัวใดเรียกตัวใด โอ้แนวใดเนาะร้านเจ๊หอยนี่เนาะครับ
แต่แม่บอกว่าแม่ตะเคียนเนี่ยบ่ค่อยอยากให้เว้า
โอ้สันว่าเพิ่นแม่ตะเคียนมาอยู่นำแม่กี้บ่ เพิ่นจังได
แต่กี้ก็ถือเลขตลอดมากเลยนะ
แต่กี้แม่กี้เนี่ยบอกเลข
บอก
บอกถึงเรื่อย
ถือเรื่อย
ครับ เป็นจังไดเนาะเอา มาเมืองครับผมก็ย่านอยู่เด้ครับเมืองแม่กี้เฮ็ดตาทางครับพี่น้อง โอ้ยอ้าว
แม่ตะเคียนเฮ็ดจังไดใส่เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งให้เฮ็ดจังไดเฮ็ดเบิ่งที่แม่ตะเคียนเฮ็ดให้ล่ะเบิ่งแหม่
อ้าว เฮ็ดจังไดแม่กี้เมืองว่าครับเด็กน้อยมีเส้นเด้อครับผม เมืองแววตาครับโอ้โหเนี่ยตาย่านไอ้เมียนถอยก่อน
ยังดอกลูกไปไปไปแม่ตะเคียนไปยังดอก
บ่ได้เป็นหยังเนาะอ้าวกลับไปในเฮียนลูก
โอ้ยเฮ็ดแม่เคียนให้อะไรดีใจบ่พอสิมาเฮ็ดแม่ตะเคียนต้นนั้นให้นั่น
เออ ดีใจบ่ลูก
อะไรอย่าเว้าแม่ เดี๋ยวแม่เคียนก็ได้ใหม่
เออ
อะไรก็บ่ต้องเฮ็ดใส่เพิ่น เพิ่นสิมาหาแม่เคียนให้ได้นี่เฮ็ดหลังคาให้แม่เคียนได้นี่ลูก อีหลี
อ้าวให้บอกนะเนาะ ตัวเก่าอะเนาะเจ๊เนาะ
เอาหยังมาขอบคุณ ซีอิ๊ว
ตัวเก่าอะเนาะเจ๊เนาะยืนยันคือเก่า
ตัวเก่านั่นล่ะมีตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ ครับตัวได้เอาบอกมาทีนึงมั้ง
80
80หอยเล่าว่าหลังคาแม่ตะเคียนหมูบลงโอ้หมูพี่ดีครับ FC แฟนช่อง โอ้ มาพี่น้องพามาเมืองมาโฮมบุญน้ำกันเด้อครับเจ๊หอย นี่ครับนี่จังเห็นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแม่ตะเคียนโอ้สำหรับท่าน FC ท่านใดที่เคยมีโศกกับแม่ตะเคียนอยู่ที่บ้านทลาดนะครับผมกะสิเห็นแบบนี้แหละครับโอ้นะ โอ้ ครับครับ พังหมดตัวนี่เอา อนุโมทนาสายบุญเด้อนะครับผู้ใดที่เคยมีโศกกับแม่ตะเคียนอยู่บ้านทลาดนะครับผมเจ๊หอยเพิ่นก็มีเข้าแล้วล่ะครับเพิ่นตั้งเข้าไว้แล้วมี FC เพิ่นให้มาแล้วล่ะครับ10,000แต่เจ๊หอยก็ยังว่าขาดอยู่ นะครับขาดปัจจุปัจจัยนะครับผมสิสร้างแบบจังใดก็ พาพี่พาน้องมาเมืองเอาเด้อนะครับเบอร์โทรก็จังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็โทรไปหาเจหอยได้นะครับผมนะครับโทรไปหาเจหอยเลยเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับผมนะครับเจหอยเพิ่นจะพาสั่งนะครับผมสำหรับสายบุญนะครับจำสำหรับท่านใดที่มิโศกนะครับผมกับแม่ตะเคียนหม่องนี้นะครับผมอ่ะแอดมินก็เป็นสะพานบุญเป็นแนวทางเป็นการนำเสนอเท่านั้นแหละเด้อครับผม FC แฟนช่องสุภูสุคนที่เขามารับชมนะครับถ้าอยากสิร่วมบุญนะครับผมกับแม่ตะเคียนอยู่หม่องนี้นะครับผมก็ ร่วมบุญผ่านมาทางเจหอยได้เลยนะครับผมเจหอยเป็นสิพาสั่งนะครับผมนะครับ ซื้ออย่างน้อยนี่นะอู้ ผู้ดีตัวนี้ ปู่ใหญ่นคราชนะครับผมสำหรับท่านใดที่เคยเห็นเคยติดตามนะครับผมแม่ตะเคียนที่อยู่หม่องนี้นะครับ ลมมันก็แห้งนะครับกะเพิ่งกะพัง โอ้โค้งเหล็กกะพังนะครับเอา FC สุภูสุคนเด้อนะครับที่เขามารับส้มนะครับสายบุญนะครับผมท่านใดที่อยากสีโฮมบุญโฮมสร้าง นะครับกับเป็นเจหอยกับ เบอร์โทรเจหอยนั่นแหละครับ FC นะครับผมโทรเข้ามาได้นะครับผมนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง